ขี้ธูปในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆ เศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว และผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอ ที่เจ้าประคุณเขียนอักขระตัวขอมในเวลาลงเลขยันต์ต่างๆ พระอาจารย์ขวัญวิสิทโธวัดระฆังอ้างว่า ได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วงศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่า พระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอด พระผงสุพรรณ พระซุ้มกอ พระนางพญา ขลัง